สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 กับดิฉัน สุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทกันก่อนนะคะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่าการออกกำลังกายจะทำให้กายสบาย ใจสบาย เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก ลมภายในจะละเอียด ถ้าลมภายในละเอียด ใจก็จะละเอียดด้วย ถ้าใจละเอียดการนั่งสมาธิก็ง่าย สุขจากสมาธิก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ถ้าสุขจากสมาธิเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แม้อยู่ตามลำพังก็มีสุข ใจก็จะละเอียดลุ่มลึกไปตามลำดับ จะมีประสบการณ์ภายในที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ต้องรักษาทั้งกายและใจนะคะ เราจะได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมที่ได้ผลยิ่งๆขึ้นไปค่ะในช่วงนี้นะคะ เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารกิจกรรมงานบุญกันนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ค่ะ องค์การพุทธโลก WAB และเครือข่าย ได้จัดพิธีถวายพระพุทธรูป 22 องค์ เพื่อนำไปประดิษฐาน ณ เมืองอรังกาบัต รัฐมหาราช ประเทศอินเดีย ซึ่งมีคณะสงฆ์ท่านเจ้าภาพและสาธุชน เข้าร่วมประกอบพิธีกรรมค่ะ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ตึกศูนย์การเรียนรู้เทศบาลตำบลหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ได้ประกอบพิธีกรรมถวายพระพุทธรูปจำนวน 22 องค์ เพื่อนำไปประดิษฐาน ณ เมืองอรังกาบัต รัฐมหาราชประเทศอินเดีย จัดโดยองค์การพุทธโลก WAB โดยการนำของพระพรชัยพลวธรรมโม ด็อกเตอร์ประธานองค์การพุทธโลกและเครือข่าย โดยภายในพิธีมีคณะสงฆ์ท่านเจ้าภาพ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมประกอบพิธี ซึ่งได้รับเกียรติจากนายวริศเจริญกัน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสือ เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยมีพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นบุญเป็นกุศล ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายพระพุทธรูป โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรเรวดีปารวัตวิชัย พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรวิจิตรา คู่พงศกร และกัลยาณมิตร กิตธัญญาสิริคำ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวคือ นายวริศเจริญกัน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสือ ส่วนดร.มิถิลาโชดรี เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จ จากนั้นคณะสงฆ์ได้ปิดแผ่นทองพระพุทธรูป ส่วนผู้แทนเจ้าภาพก็ได้วางพวงมาลัยสักการะหน้าพระพุทธรูป ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้น้อมนำไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์และรับมอบของที่ระลึก สำหรับพระพุทธรูปจำนวน 22 องค์ จะทำพิธีมอบให้กับวัดและชุมชนในเมืองอรังกาบาตประเทศอินเดีย ในพิธีทอดกฐิน ซึ่งจะจัดในวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 โดยมีคุณบิมราว แฮตเทียมไบต์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสัมโพธิเป็นผู้ประสานงานทางประเทศอินเดียค่ะ
วันนี้ก็ได้มาเป็นตัวแทน มอบพระพุทธรูป ที่ท่านได้สร้างอย่างประณีต องค์ใหญ่มากเท่าที่เห็นนะคะ ไม่คิดว่าจะได้ มีบุญได้มา ถวายพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดนี้ ปลื้มมากตกใจว่าโอ้โหทำไมองค์ใหญ่จัง ก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่จากบ้านเราถึงบ้านเขาจากบ้านเขามาที่บ้านเรานะคะ คิดว่าพระพุทธรูปนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ ให้เขาระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่ได้ประสูติที่ประเทศของเขาที่เนปาล เพราะนั้นคงเนปาลก็น่าจะภูมิใจแล้วก็มีความสุข กับที่ได้เห็นพระพุทธรูปจากประเทศไทยไปถึงประเทศเขานะคะ ถือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธมิตรอย่างตรงจุดนะคะ
การที่ ทางคณะสงฆ์พระอาจารย์ดร.พรชัยและคณะสงฆ์ และก็ญาติโยมของวัดธรรมกายได้จัดสร้างพระพุทธรูป จำนวน 80 องค์ เตรียมมอบถวายประเทศอินเดียเพื่อให้ สาธุชนชาวพุทธอินเดียที่ขาดแคลนพระพุทธรูป เพราะปัจจุบันประเทศอินเดียก็พุทธศาสนาของเราก็ลดน้อยลง เป็นการที่ ถวายพุทธรูปไปช่วยส่งเสริมให้กับชาวอินเดียได้มีพุทธรูปในการบูชา วันนี้กับผมเองก็มีความปลื้มปิติอย่างยิ่งที่ ได้มีส่วนร่วมในการจัดสถานที่ แล้วก็มีส่วนในการถวายร่วมบุญถวายพุทธรูปสู่ประเทศอินเดีย เพื่อที่จะ ฟื้นฟูพุทธศาสนาในประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็ได้เกิดความปลาบปลื้มได้เผยแผ่พุทธศาสนากลับไปสู่แดนพุทธภูมิเหมือนเดิมนะครับ เพราะปัจจุบันเป็นที่ต้องการพุทธรูปในไว้ในบูชาตามหมู่บ้านตามวัดต่างๆ อันนี้เป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้
คุณผู้ชมคะกิจกรรมงานบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกายจัดขึ้นมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเพื่อให้ยอดนักสร้างบารมีได้มาร่วมกันสั่งสมบุญนั้นทุกๆงานบุญกว่าจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกภาพประวัติศาสตร์มีผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จค่ะนั่นก็คืออาสาสมัครหรือว่า VPeach วันนี้นะคะ BoonNews จะพาทุกท่านไปเจาะประเด็นเบื้องหลังภาพที่สวยที่สุดในความคิดของหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่กับบทสัมภาษณ์พิเศษพระชัยยศสามัทธิโกผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสัทธาภิบาลวัดพระธรรมกายเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ภาพที่งดงามที่สุดในความคิดของหลวงพ่อ คือภาพที่คนจำนวนมาก มาร่วมทำกิจกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นภาพที่งดงามมากกว่า หมู่ดอกไม้และกองรัตนชาติใดๆ ซึ่งภาพแต่ละภาพอาสาสมัครคือผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ และงานที่เกิดขึ้นก็เป็นงานที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นกิจกรรมที่เกิดความดีนั้น ก็เกิดขึ้น จากมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่อยากให้เห็น ชาวโลก ทุกคนเลยทุกเชื้อชาติทุกศาสนา มารวมตัวกัน ทำความดี ทำที่พึ่งภายในให้เกิดขึ้นให้เกิดสันติสุขภายในใจ ในครั้งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ติดตามความพร้อมจัดงานบุญใหญ่ ท่านก็ให้คอนเซปต์ว่าเราไม่ต้องรอความพร้อมแต่ให้เราพร้อมตลอดเวลา ในเมื่อเราคิดว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ เราก็จะทำให้เป็นไปได้ในทุกสิ่ง ภาพแต่ละภาพที่เกิดขึ้นในการสร้างบารมีตลอดต่อเนื่อง สิ่งต่างๆไม่พร้อมแต่หัวใจที่พร้อมทำให้เกิดภาพนักสร้างบารมีมารวมตัวกัน ครั้งแล้วครั้งเล่า วันแล้ววันเล่าจนกระทั่งเกิดขึ้นมาเป็นภาพประวัติศาสตร์มองไปครั้งใดที่เราได้เห็นถึงการสร้างบารมีก็รู้สึกปลื้มใจ มีความชื่นใจในสิ่งที่ทำไปแล้ว แม้ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามใดๆที่เกิดขึ้น สิ่งที่ได้ตั้งใจและมุ่งมั่น ในการทำความดี การทำหน้าที่ของอาสาสมัคร หลายๆสิ่ง ไม่ได้ทำตามแผนแต่ทำตามผังคือสิ่งที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้คิดไว้แล้วท่านได้แนะท่านได้นำ และเมื่อทำได้ก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นเกิดประโยชน์และมีคุณค่าต่อตนเองและชาวโลก มากมายเพียงไร ในการจัดงานบุญแต่ละครั้งต้องใช้องค์ประกอบ หลากหลาย มากมายทั้งการเตรียมงานปฏิบัติงานและการเก็บงานที่ต้องทุ่มเทเสียสละ อดทน ซึ่งภาพแต่ละภาพที่เกิดขึ้นล้วนเกิดขึ้นจากความตั้งใจ มีหัวใจดำเนินรอยตามดุจพระบรมโพธิสัตว์แม้จะเหนื่อย แม้จะหิว แม้จะลำบากภาพบุญต่างๆที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น จากหยาดเหงื่อที่หลั่งต่างกลั่นเป็นบุญ และเมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ถามว่าเหนื่อยไหม ก็จะมองข้ามความเหนื่อยไปถึงความปลื้ม และระลึกนึกถึงบุญได้ว่า เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี เพื่อสานฝันของหลวงพ่อให้เกิดสันติสุขภายใน อาสาสมัครก็รวมใจกันเป็นหนึ่ง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในการสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเป็นภาพของบุญกุศล อาสาสมัครคือผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ การสร้างอาคาร115 ปี คุณยายอาจารย์ในครั้งนี้ ก็จะบังเกิดประโยชน์ ในการสร้างทายาทพระศาสนาสร้างบุคลากรสร้างขุนพลกล้าขุนพลแก้วแห่งกองทัพธรรม อาคาร115 ปีก็มีส่วนสำคัญที่จะหล่อหลอมอุดมการณ์ ทำให้เกิดยอดนักสร้างบารมี ที่จะทำให้ มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาในวัฒนธรรมชาวพุทธ และการเกิดมาสร้างบารมี อาคารนี้จึงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่พักค้างแต่เป็นอาคาร ที่ปลูกฝังนิสัยและก็ถ่ายทอดคุณธรรมจากครูบาอาจารย์มาสู่ภาคปฏิบัติ โดยเฉพาะ อาคารนี้ เป็นอาคารที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาต่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย ที่จะปลูกฝังนิสัยให้เกิดขึ้นกับผู้ที่มาเป็นอาสาสมัคร ซึ่งจะเตรียมเป็นบุคลากรทั้งเขตในทั้งบุคลากรที่จะมาเกิดเป็นพระภิกษุ เป็นสามเณร เป็นอุบาสก เป็นอุบาสิกาตลอดจนโครงการอบรม ต่างๆที่เกิดขึ้นที่จะปลูกฝังศีลธรรมไปสู่เยาวชนทั้งหลายเมื่อมีความพร้อมด้านสถานที่ ก็จะทำให้เกิด ความพร้อมในการสร้างทายาท ในการถ่ายทอดธรรมะและจะเป็นประโยชน์ใหญ่ ใน การสืบทอดพระพุทธศาสนาในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าต่อไป ในการที่ตามติด สร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะเห็นขนาดของหัวใจถ้าหัวใจครอบคลุมไปตำบลก็ดูแลระดับตำบลถ้าครอบคลุมระดับหมู่บ้านก็แค่ระดับหมู่บ้านถ้าครอบคลุมระดับประเทศก็ระดับประเทศแต่จะมีสักกี่คนที่หัวใจครอบคลุม ไปทั้งจักรวาลทั้งโลก คือในสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วเนี่ยอยากจะให้ สรรพสัตว์ ทุกคนไม่เว้นเลยทุกชีวิต ข้ามพ้นจากกองทุกข์แล้วเข้าสู่สันติสุขภายในคือหมดกิเลสหมดความทุกข์กันไป หัวใจที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องเกิดจากผู้นำที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงและทุ่มเทดังมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านตั้งใจไว้ตั้งแต่บวช จะเข้านิพพานเป็นคนสุดท้ายเกิดมาแล้วก็ขนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมดให้ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ดังนั้น ภารกิจของพ่อก็คือหน้าที่ของลูกๆขอเชิญทุกท่านได้มาร่วมบุญ กฐินทานในปีนี้ สร้างอาคาร115ปีของคุณยาย สร้างมหาทานบารมีที่จะติดตามติดเป็นเสบียงเป็นบุญใหญ่ที่ติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติและก่อให้เกิดทายาทพระศาสนา ให้ดำรงคงอยู่ สืบทอดไปตลอดกาลนาน
โลกขาดอาสาสมัครไม่ได้จ้ะ
คณะกัลยาณมิตรจังหวัดเลยพร้อมด้วยผู้แทนวัดกัลยาณมิตรได้ร่วมสัมมนารวมใจสร้างบุญใหญ่บวชพระ 3,000 รูปบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์และโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยคณะกัลยาณมิตรจังหวัดเลยพร้อมด้วยผู้แทนวัดกัลยาณมิตรได้ร่วมสัมมนารวมใจสร้างบุญใหญ่บวชพระ 3,000 รูปบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์และโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด โดยคณะพระอาจารย์ได้เมตตาเป็นผู้นำรวมใจและชี้แจงความสำคัญของทั้งสองโครงการพร้อมทั้งแนะนำแนวทางการปฏิบัติงานตามนโยบายของส่วนกลาง สำหรับโครงการอุปสมบทหมู่ 3,000 รูปบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 จะจัดอบรมระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 โดยจะเข้าอบรมณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศ ส่วนโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ก็จะจัดในช่วงเทศกาลงานบุญทอดกฐินหลังออกพรรษานี้ ซึ่งคณะกัลยาณมิตรทุกท่านต่างก็มีความปลื้มปิติและมีกำลังใจในการทำหน้าที่เพื่อบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเรายังเกาะติดกระแสการชวนบวชทั่วไทยเพื่อเชิญชวนชายไทยมาเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยขณะนี้นะคะผู้นำบุญทุกท่านก็ได้ลงพื้นที่ชวนบวชกันด้วยความอเลิศเบิกบานค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีภาพบรรยากาศการทำหน้าที่ชวนบวชกันที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดศรีสะเกษเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ พระอาจารย์จากธุดงคสถานแก่นตะวันจังหวัดขอนแก่นได้ลงพื้นที่ชวนบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น โดยทีมงานได้ลงพื้นที่ชวนบวชกันถึงตัวถึงใจถึงบ้านเพื่อแจ้งข่าวโครงการให้ชาวบ้านได้รับทราบและจากการลงพื้นที่ทุกวันของทีมงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำทำให้มียอดสมัครทุกวันโดยทีมงานก็ยังคงมุ่งมั่นในการทำหน้าที่เพื่อให้ได้ชายแมนๆมาบวชในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ชายไทยบวชทดแทนพระคุณบิดามารดาและมหาปูชนียาจารย์ ให้กระแสธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ปกคลุมทั่วผืนแผ่นดินไทย ให้ประชาชนทุกหมู่บ้านทั่วประเทศได้สั่งสมบุญสร้างบารมี และที่สำคัญให้ผู้บวชนั้นได้ศึกษาและปฏิบัติธรรม มีหลักในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องค่ะ บรรยากาศการทำหน้าที่กัลยาณมิตรชวนบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ของคณะพระอาจารย์และผู้นำบุญชวนบวชจังหวัดศรีสะเกษก็เป็นไปอย่างคึกคัก ซึ่งทีมงานได้แบ่งกันทำหน้าที่เพื่อให้ชายแมนๆได้รับรู้ข้อมูลในการบวชอย่างทั่วถึง ซึ่งนับว่าเป็นการวางแผนในการทำงานได้อย่างดีเยี่ยม มีความสมัครสมานสามัคคี โดยในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชายแมนๆหลายท่าน สมัครบวชทันที เพราะทุกคนต่างเห็นตรงกันว่าโครงการนี้นับเป็นโครงการที่ดีมาก เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งได้บวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ ส่วนท่านหญิงแม้จะบวชไม่ได้แต่ก็ตั้งใจนำข่าวโครงการนี้ไปบอกให้กับคนในครอบครัวได้รับทราบอีกด้วยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศการทำหน้าที่การทำความดีกันทั่วประเทศเลยนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะเราจะได้ไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้าง โดยที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์แก่ชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติ โดยในครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นมาร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 13 ท่าน คนใหม่ 7 ท่าน นอกจากนี้ยังมีชาวอินเดีย 2 ท่าน และบังคลาเทศ 1 ท่าน เข้าร่วมปฏิบัติธรรม โดยทุกท่านได้ร่วมกันนั่งสมาธิ เดินสมาธิ นั่งสมาธิในสวน นั่งสมาธิใต้แสงเทียน นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รักษาศีล 8 ตลอดโครงการ ทั้งยังได้รับบุญพัฒนาวัดป่าอีกด้วยค่ะ และจากการร่วมกันปฏิบัติธรรมในครั้งนี้บางท่านก็ได้กล่าวว่า เวลานั่งสมาธิชอบนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ที่ด้านหน้า ในท้อง นึกแล้วมีความสบาย มีความสุขจากการนั่ง มากกว่าไม่นึกอะไรเลย เพราะว่าใจจะฟุ้งไปเรื่องต่างๆได้ง่ายมาก และชอบช่วงการเดินสมาธิ ใจจะอยู่ที่ฝ่าเท้า ไม่ไปเรื่องต่างๆ และได้สัมผัสกับความเป็นธรรมชาติของต้นหญ้า ดิน หิน และอื่นๆรอบตัว มีความสุขมากตอนได้เดินสมาธิกับนั่งนึกพระพุทธเจ้า บางท่านได้กล่าวว่า มานั่งครั้งนี้ได้เรียนรู้วิธีการทำสมาธิที่ไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องใช้กำลัง เพียงปล่อยสบายๆไปตามธรรมชาติ แล้วได้ผลการปฏิบัติธรรมอย่างอัศจรรย์ เป็นการศึกษาวิธีปฏิบัติที่น่าสนใจ แล้วเข้ากันได้กับคนญี่ปุ่น ทั้งบรรยากาศที่นี่ก็เหมาะสมในการปฏิบัติธรรมอย่างมาก เพียงแค่นั่งหลับตา ความฟุ้งในใจก็หายไป เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่รู้สึกปวดเมื่อยของร่างกาย และบางท่านได้กล่าวว่าใจนิ่งไม่ค่อยมีความฟุ้งใดๆเข้ามาในใจ เข้าใจเรื่องการทำสมาธิมากขึ้น ที่มีพื้นฐานคือความสบาย พอเริ่มต้นที่ความสบายแล้ว ทำให้การนั่งมีความสุขในทุกๆรอบ อยากนั่งในทุกๆครั้ง จนทำให้มีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาที่เคยนั่งเองนั้น มีความพยายามในการนั่งมากเกินไปจนทำให้ลำบาก ก็เป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจนะคะ ที่ชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติได้มีโอกาสมาเรียนรู้เรื่องราวของสมาธิค่ะ ทางด้านวัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ ได้จัดคลาสสมาธิแก่ชาวท้องถิ่นเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ ณ วัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ ชาวท้องถิ่นได้ให้ความสนใจมาร่วมปฏิบัติธรรม โดยได้รับความเมตตาจากพระรัฐศาสตร์ชัยนันโท และพระธนพลโชติยาโน ได้นำจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งพระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่องศีล ปกติของมนุษย์ จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งทุกท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี นั่งแล้วรู้สึกนิ่ง เบา สบาย เข้าถึงความสงบภายใน ซึ่งวัดพุทธเคปทาวน์โดยคณะพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ต่างมุ่งเน้นและให้ความสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะสู่ใจของชาวท้องถิ่น จึงได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกสัปดาห์ให้กับชาวท้องถิ่น เพื่อมุ่งเน้นการสร้างบุคลากร พระภิกษุ อุบาสก อุบาสิกา อาสาสมัคร เจ้าภาพชาวท้องถิ่น เพื่อมาเป็นกำลังหลักในการปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนา ณ เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ ให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงถาวรสืบต่อไป ส่วนที่วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม อุบาสกถาวร พรหมถาวร ภายในงานคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญภัตตาหารโดยกัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาอุประและกัลยาณมิตรนฤมล รือชามอสซิงเกอร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนสาธุชนก็ได้น้อมถวายไทยธรรมและรับพรจากคณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยกัลยาณมิตรสมศักดิ์กัลยาณมิตรธนพรสังวรและครอบครัว เป็นประธานจุดเทียนใจ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอุบาสกถาวรพรหมถาวรทั้งยังได้ร่วมการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศเราไปรับชมกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 14 อันดับที่ 4 นครหลวง 5 อันดับที่ 5 นครหลวง 17 อันดับที่ 6 นครหลวง 6 อันดับที่ 7 นครหลวง 9 อันดับที่ 8 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 9 นครหลวง 12 อันดับที่ 10 นครหลวง 16 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับที่ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 3 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 4 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 5 จังหวัดเลย อันดับที่ 6 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 7 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 8 จังหวัดลำปาง อันดับที่ 9 จังหวัดลำพูน และอันดับที่ 10 จังหวัดศรีสะเกษค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันลอยกระทงตรงกับวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ด้วยยอดสวด 5,899,999,999 จบค่ะ สวดแล้วส่งยอดกันเข้ามาได้นะคะที่เว็บไซต์ forbetterworld.com ค่ะ และโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกรวมใจทำสมาธิ 1 ล้านคนเพื่อสร้างสันติภาพโลก ด้วยการเชิญชวนทุกท่านร่วมกันนั่งสมาธิและแผ่สันติสุขจากภายใน และแผ่สันติสุขภายในจากสมาธิค่ะ พร้อมทั้งอธิษฐานจิตให้เกิดสันติภาพโลก และร่วมใจเขียนใบรวมพลังเพื่อสร้างสันติภาพโลก โดยมีเป้าหมาย 1 ล้านคนสร้างสถิติโลกกับ Guinness World Record โดยสามารถร่วมลงชื่อและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ meditationforpeace.net ค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวสารของวัดพระธรรมกายและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกได้นะคะ ทาง LINE OA บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายค่ะ ที่ @ดัมมกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาแอปพลิเคชัน LINE โดยพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง BoonNews ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า อภลาโหติอกุปปโต พูดแต่ไม่ทำก็ไม่มีผลสำเร็จ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ